สวัสดีครับผมพบพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมา ชม วัดนะครับมาเที่ยววัดครับ มาดูพื้นที่วัด วัดโพธิ์ชัยครับ วัดโพธิ์ชัยหลวงพ่อพระใสครับผม นี่ เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งแหล่งหนึ่งอยู่ใน พื้นที่ อ่า จังหวัดหนองคายนะครับ เป็นหม่องเที่ยวอยู่ในหนองคาย มาเป็นที่เที่ยวใน จังหวัดหนองคายนะครับ มาเบิ่งมาเที่ยว เป็นหม่องทำบุญครับ เป็นแหล่งทำบุญนะครับ ทำบุญกันที่วัดนะครับ วัด อืม เราก็มารวม ทำบุญ ทำบุญครับเป็น หลวงพ่อพระใสนะครับหลวงพ่อพระใส ที่ประชาชน ในพื้นที่ ทั้งคนไทยและคน ฝั่งสปป.ลาว มาร่วม ทำบุญ มาร่วมทำบุญมาร่วม มาร่วมเที่ยวมาร่วมทำบุญนะครับ นี่ พี่น้องก็มาร่วมทำบุญ มากหน้าหลายตาครับ มีของใหญ่พร้อมครับเห็นบ่ครับ ของใหญ่ ของใหญ่ครับ มีของใหญ่ ของใหญ่มาลูบของลูบหยังครับ ลูบของลูบหยัง ลูบของลูบหยังครับ ผู้ลูบของดังก็ดังผู้บ่ดังก็นี่ครับ นี่บทบารมี มีนะครับ มีสถานที่ทำบุญครับ ที่ประชาชนสิมาร่วมทำบุญ ร่วม ศรัทธา ผู้ห้อยเพิ่นลูบของจนอันนั้นนะครับเห็นบ่ ลูบของจนนั่น ว่าเพิ่นลูบของจนนั่น นั่นนะครับ ของ ผู้ลูบดังก็ดังครับผู้บ่ดังก็แล้วไปก็บ่ดังครับ เนาะ นี่ครับ นี่ก็คืออาคารอเนกประสงค์ พุทธบารมีหลวงพ่อพระใสครับผม มีการนี่ครับ เบิ่ง ลูบของเสริมนั่นนะครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โหดังเลยครับ นี่ครับเห็นบ่ครับ ลูบของมุ้ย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 ครับ นี่ครับ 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 ร่วมทำบุญ ร่วมสถานที่ทำบุญนะครับ ใครอยากมาร่วมถวายสังฆทานก็มาร่วมได้ครับ นี่ครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้นะครับผม สวัสดีครับ